เมื่อไรคำติชิน ได้ยินแต่คำเยินยอ พวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลีย เปลี่ยนดำเป็นขาว เปลี่ยนขาวเป็นดำ
6. ชีวิตโศกเศร้าชั้นต่ำ เส้นชีวิตเป็นเถาะเล็กๆทับอยู่ตอนบนของเส้นชีวิตเกาะนี้ส่วนมากจะเกิดขึ้นจากเส้นสมอง แล้วทับอยู่พอดีตรงกับที่เกิดของเส้นชีวิต แสดงว่าเจ้าของมือนั้นเกิดมาจะมีชีวิตที่โศกเศร้า อยู่ที่ใดไม่ค่อยมีความสุขถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็มักแตกแยกกันหรือทะเลาะวิวาทกันวันยังค่ำหรือมิฉะนั้นพ่อแม่เลิกร้างกันไปตนเองต้องไปอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงถูกเขาจงเกลียดจงชังรังแก หรือถูกเขากลั่นแกล้งให้ได้รับความทุกข์ยากลำบากอยู่เสมอคำย่อว่าชีวิตโศกเศร้าชั้นต่ำ ดอกจันดอกจันดอกจันการดูลายมือไม่สามารถตัดสินผิดถูกคนใดด้วยการดูเส้นเส้นเดียวแต่ตัดสินด้วยเส้นทุกเส้นในมือรวมกันทั้งสองมือถึงจะพยากรณ์ได้